Once Upon a Time นี่คือรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปชมเรื่องราวของประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีทั่วทุกมุมโลกในทุกๆ ยุคสมัยของมนุษยชาติที่เราเคยผ่านมาเลยครับ และวันนี้อยู่กับผมต้นกล้านิปุณเราจะไปดูเรื่องราวอะไรกันไปติดตามชมเลยครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเราพูดถึงภารกิจการสำรวจอวกาศ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นภารกิจอพอลโลใช่ไหมล่ะครับ เป็นภารกิจที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้นำพานักบินอวกาศไป landing บนพื้นผิวของดวงจันทร์ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับนำพาพวกเขากลับมาสู่บ้านของเขาที่พื้นโลกอย่างปลอดภัยครับ ภารกิจการสำรวจดวงจันทร์ที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ครับนำมาซึ่งการสำรวจดวงจันทร์และสำรวจอวกาศที่ต่อยอดไปอีกมากมายของหลากหลายประเทศทั่วโลกครับและยังนำมาซึ่งการค้นพบทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกมากมายอีกด้วยครับและที่สำคัญที่สุดภารกิจอพอลโลในครั้งนี้ได้นำพาสหรัฐอเมริกาเข้าสู่การเป็นผู้ชนะใน Space Race ในยุคของสงครามเย็นด้วยวิธีที่สันติครับ Space Race ครับเริ่มต้นขึ้นในปี 1957 จากการที่สหภาพโซเวียตเนี่ยส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่อวกาศคือดาวเทียมสปุตนิก 1 นั่นเองครับและตามมาติดๆในเดือนเมษายนของปี 1961 ด้วยการส่งมนุษย์อวกาศหรือที่ฝั่งโซเวียตเนี่ยเขาจะเรียกว่าคอสโมนอตครับเป็นคนแรกขึ้นสู่อวกาศคือมิสเตอร์ยูริกาการินนั่นเองครับณตอนนั้นเองครับทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยตกอยู่ในสภาวะขายหน้าเสียหน้าและสูญเสียการเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีลงอย่างสิ้นเชิงในจังหวะนั้นครับซึ่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกามิสเตอร์จอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยครับถัดมาในเดือนพฤษภาคมปี 1961 President มิสเตอร์จอห์นเอฟเคนเนดีครับได้ออกมาแถลงต่อสภาคองเกรสถึงเป้าหมายในการเดินทางในการส่งมนุษย์อวกาศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเดินทางไปเหยียบดวงจันทร์และนำพาพวกเขากลับมาสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยให้สำเร็จภายในวันสุดท้ายของปี 1969 ครับถ้อยแถลงของจอห์นเอฟเคนเนดีครับได้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างมากมายมหาศาลทั้งภายในและภายนอกประเทศในบริบทของภูมิรัฐศาสตร์ครับถ้ามองในบริบทของภายนอกประเทศครับการให้ถ้อยแถลงนี้เป็นการยืนยันอย่างหนักแน่นครับถึงการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการจะเป็นผู้นำและรักษาการเป็นผู้นำในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเอาไว้ครับและถ้ามองในบริบทภายในประเทศเนี่ยถ้อยแถลงนี้ครับเป็นการชักจูงเป็นการชี้นำให้ประชาชนอเมริกาเนี่ยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและมีเป้าหมายร่วมกันเป้าหมายเดียวคือการส่งมนุษย์อวกาศของเขาไปเหยียบดวงจันทร์นั่นเองครับและยังเป็นการสร้างเสริมความเชื่อมั่นสร้างเสริม credibility ของชุดบริหารรัฐบาลชุดนี้ที่มิสเตอร์จอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยเป็นผู้นำเป็นประธานาธิบดีอยู่นั่นเองครับถ้อยแถลงนี้เป็นคำพูดที่มีความทรงพลังอย่างยิ่งในเชิงยุทธศาสตร์ชาติครับแต่ความทรงพลังนี้ครับไม่ได้มาพร้อมกับปัจจัยควบคู่ทางเศรษฐกิจที่เหมาะสม เงินลงทุนงบประมาณที่เหมาะสม และปัจจัยทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรมที่ควบคู่กันที่ต้องตามมาครับ กล่าวคือฝ่ายบริหารเนี่ยมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ambitious มาก ๆ เลยครับ แต่เขาไม่ได้มีการจัดสรรปันส่วนงบประมาณที่มากเพียงพอ เงินลงทุนเนี่ยไปกระจุกอยู่ในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ตามสภาวะความตึงเครียดของสงครามเย็นครับ มิหนำซ้ำครับทรัพยากรมนุษย์รวมถึงบริษัท contractor บริษัท supplier และวัสดุ raw material ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความเพียบพร้อมที่จะทำโปรเจกต์ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ให้เกิดความสำเร็จขึ้นได้ภายใน time frame ที่ค่อนข้างสั้นที่จะต้องทำให้สำเร็จได้เนี่ยก่อนปี 1969 ครับ ด้วยประเด็นทั้งหมดเหล่านี้ครับจึงนำเราไปสู่คนคนนี้เลยครับมิสเตอร์เจมส์เอ็ดวินเว็บหรือว่ามิสเตอร์เจมส์เว็บที่เรารู้จักกันดีนะครับเขาคนนี้ครับเป็น administrator หรือว่าผู้อำนวยการของ NASA นั่นเองที่ปฏิบัติภารกิจดูแล NASA อยู่ในณขณะนั้นในช่วงของสงครามเย็นและในช่วงของการนำของประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีครับเจมส์เว็บชื่อคุ้นๆใช่ไหมล่ะครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าชื่อเจมส์เว็บคือชื่อที่ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อของกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ส่งขึ้นสู่อวกาศในปลายปี 2021 รับช่วงปฏิบัติภารกิจต่อจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลนั่นเองครับ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บเนี่ยเป็นกล้องที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่เราเคยมีมาเลยครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ครับว่าทำไมกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บถึงได้นำชื่อของมิสเตอร์เจมส์เอ็ดวินเว็บเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของกล้องครับ ทุกท่านครับเราต้องเล่าเท้าความประวัติศาสตร์ของมิสเตอร์เจมส์เอ็ดวินเว็บอย่างนี้ก่อนครับมิสเตอร์เจมส์เอ็ดวินเว็บครับเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านของ Finance และการบริหารจัดการเป็นอย่างยิ่ง เขาเคยเป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนของสหรัฐอเมริกามาก่อนครับ แต่หนึ่งสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นครับ คือเขาไม่ได้เป็นวิศวกร เขาไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ และเขาไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเชิงลึกด้านวิศวกรรมอวกาศครับมิสเตอร์เจมส์เว็บเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ในครั้งหนึ่งนะครับ เขาพูดถึงตอนที่ประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเนี่ยเคยมาถามเขาในเรื่องของการมอบหมายตำแหน่งหน้าที่ผู้อำนวยการของ NASA ให้ แต่มิสเตอร์เจมส์เว็บครับกลับมีความรู้สึกว่าหน้าที่ตำแหน่งนี้เนี่ย จะเหมาะสมกับผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม ด้านวิทยาศาสตร์ และด้านอวกาศมากกว่า แต่ประธานาธิบดี JFK กลับไม่เห็นด้วยครับ เพราะต้องบอกทุกท่านอย่างนี้ครับว่าจอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยเขาเป็นเหมือนพ่อมดที่รอบรู้ในด้านของการบริหารจัดการคน การบริหารจัดการประเทศ และการบริหารจัดการทรัพยากรเป็นอย่างยิ่งครับ JFK เนี่ยได้เล็งเห็นว่ามิสเตอร์เจมส์เว็บเขามีความเหมาะสมในด้านการบริหาร NASA เพราะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบริบทขององค์กร NASA ในยุคสงครามเย็นและในยุคของ Space Race เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่องค์กรที่ทำหน้าที่ด้านการค้นคว้าด้านวิทยาศาสตร์ หรือว่าทำการสำรวจอวกาศเท่านั้น แต่ NASA ครับเป็นองค์กรที่มีอิทธิพลเชิงนโยบายในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์ระดับนานาชาติ ซึ่งนั่นจึงนำมาสู่ปัจจัยที่ว่าองค์กรเนี่ยต้องการคนที่มีความรู้ความเข้าใจและสามารถบริหารงานในระดับมหภาค มีความรู้ความเข้าใจในด้านนโยบายระดับประเทศ และมีความเข้าใจในเรื่องของนโยบายต่างประเทศด้วยครับ NASA จึงต้องการคนที่สามารถบริหารจัดการนโยบายภายในประเทศ และนโยบายระหว่างประเทศได้ มาเป็นผู้นำองค์กร NASA นั่นเองครับ ซึ่งในสายตาของ JFK แล้วเนี่ย มิสเตอร์เจมส์เว็บคือคนที่เหมาะสมที่สุดกับภารกิจนี้ครับ แต่ถึงแม้ประธานาธิบดี JFK จะสามารถ put the right man in the right job เลือกคนมาทำงานตามตำแหน่งหน้าที่ที่เหมาะสมได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย NASA และโครงการอพอลโลเองครับก็ยังต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนทางด้านงบประมาณอีกเช่นเคยครับและในบทบาทของคุณเจมส์เว็บครับเขาก็ได้ทำการพลิกวิกฤตด้านงบประมาณด้วยการชี้ให้ฝ่ายบริหารเห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มงบประมาณและเพิ่ม priority ของโครงการอพอลโลและ NASA ในขณะที่สงครามเย็นเนี่ยกำลังก่อตัวคุกรุ่นขึ้นอยู่และ Space Race เนี่ยก็กำลังดำเนินต่อไปโดยที่ฝ่ายโซเวียตเนี่ยเขาก็ไม่ยอมชะลอตัวลงในการแข่งขันนี้เช่นเดียวกันครับและคุณเจมส์เว็บครับก็ยังได้ชี้ให้ฝ่ายบริหารเห็นอีกว่าฝ่ายบริหารเนี่ยต้องดำเนินนโยบายอย่างไรเพื่อให้ภารกิจของโครงการอพอลโลครับสามารถประสบความสำเร็จนำมนุษยชาติไปเหยียบดวงจันทร์ได้ภายในปี 1969 ตามที่ประธานาธิบดี JFK เนี่ยได้ให้ถ้อยแถลงไว้ในปี 1961 ครับ หนึ่งในนั้นครับจะสามารถสังเกตได้จากจดหมายที่เจมส์เว็บเนี่ยเขียนถึงประธานาธิบดี JFK ครับถึงการอธิบายความสำคัญของโครงการส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์และโครงการอวกาศอื่นๆ และเขาเนี่ยได้แตกแยกย่อยออกมาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการเหยียบดวงจันทร์ในบริบทต่างๆของเศรษฐกิจและสังคมอย่างละเอียดครับและนอกจากนี้ครับเราก็จะยังสามารถเห็นได้จากจดหมายที่เจมส์เว็บเนี่ยเขียนถึงประธานาธิบดี JFK ในการขอเพิ่มการให้ลำดับความสำคัญเนี่ยให้ภารกิจอพอลโลส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์เป็นภารกิจที่มีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งในยุทธศาสตร์ชาติ หรือที่สหรัฐอเมริกาในเวลานั้นเนี่ยเขาเรียกว่า DX Priority นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเรามองในโครงการ DX Priority ครับเขามีอยู่ไม่เกิน 10 โครงการเท่านั้นครับ และโครงการเหล่านี้ครับในสภาวะสงครามเย็นเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวข้องกับสงครามเย็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขีปนาวุธข้ามทวีป ขีปนาวุธเหนือเสียง อาวุธนิวเคลียร์การป้องกันภัยจากการถูกโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์และโครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศในเวลานั้นครับซึ่งทำให้โครงการอวกาศแบบอพอลโลเนี่ยที่ได้รับการเสนอเข้าไปให้ได้รับความสำคัญเทียบเท่าโครงการป้องกันประเทศอื่นๆเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากในยุคนั้นเองครับ จดหมายที่ผมถืออยู่ในมือฉบับนี้ครับคือจดหมายที่มิสเตอร์เจมส์เว็บส่งไปถึงประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีและด้านในเนี่ยเขาได้อธิบายหลักคิดและ rationale ที่ให้ความสำคัญถึงการเร่งรัดโครงการอพอลโลเนี่ยให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้เสร็จทันก่อนปี 1969 ครับและต่อไปนี้ครับคือหลักคิดของมิสเตอร์เจมส์เว็บและ NASA ที่เขาใช้สื่อสารกับประธานาธิบดี JFK และฝ่ายบริหารครับ คุณเจมส์เว็บครับได้ขยายความความสำคัญของอพอลโลโปรแกรมไว้เนี่ยในกิจกรรมอวกาศเชิงพลเรือนระดับชาติ ถ้าหากเราจะแปลมาแบบตรงตัวครับเราสามารถแปลได้ว่า เป้าประสงค์ของโครงการอวกาศระดับชาติเนี่ยคือการเป็นผู้นำในทุกมิติของกิจกรรมทางด้านอวกาศ และดำเนินโครงการอวกาศในลักษณะที่แสดงออกถึงศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และด้านการปฏิบัติการในอวกาศให้เห็นในระดับนานาชาติอย่างเด่นชัดครับ และนั่นยังหมายถึงการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยยังต้องเป็นผู้นำในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากเทคโนโลยีการขนส่งทางด้านอวกาศหรือ Space Launch ซึ่งจะหมายถึงกระสวยอวกาศ หมายถึงจรวดอวกาศต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีขนส่งทางด้านอวกาศ และเทคโนโลยีแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจในด้านการ re-entry ส่งของกลับมายังโลก หรือว่าในเรื่องของดาวเทียม ในเรื่องของการขนส่งทรัพยากร หรือแม้แต่การสื่อสารเองก็ตาม ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็นผู้นำใน field นี้ครับ และในด้านสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ มันยังหมายถึงการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องเป็นผู้นำในด้านการปฏิบัติการในอวกาศ ปฏิบัติการอวกาศหมายถึงอะไรครับ หมายถึงการที่นักบินอวกาศหรือวิศวกรเนี่ยเขานำเอาเทคโนโลยีอวกาศต่างๆเนี่ยมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการขนส่งของในอวกาศ ปฏิบัติการเดินทางในที่ต่างๆในอวกาศ ปฏิบัติการ re-entry หรือการกลับเข้าสู่พื้นโลก การเก็บข้อมูล การทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในโดเมนของอวกาศ ก็เป็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเป็นผู้นำที่หนึ่งของโลกให้ได้ครับ ทุกท่านครับ เราจะสามารถสังเกตได้ว่าโครงการอวกาศต่างๆของ NASA เนี่ยไม่เว้นแม้แต่โครงการอพอลโลครับ จะเป็นไปเพื่อตอบสนองต่อจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายหรือว่ายุทธศาสตร์หลักของชาติครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ โครงการอพอลโลหรือโครงการส่งมนุษย์ไปสำรวจดวงจันทร์เนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนจุดโฟกัสของคนในประเทศและจุดโฟกัสของทรัพยากรของชาติครับที่จะมาเป็นศูนย์รวม concentration ของทรัพยากรที่จะเกิดขึ้น และนั่นก็ยังสามารถแสดงถึงความเป็นผู้นำในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยต่อสายตาประชาคมโลกได้นั่นเองครับ และมากไปกว่านั้นครับ เราจะสามารถสังเกตได้ว่าโครงการอวกาศของ NASA ทุกๆ โครงการเนี่ยเราจะเห็น pattern ของการพัฒนาต่อยอดจากโครงการที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ เป็น strategy ที่ NASA ใช้ครับ ดังจะเห็นได้จากโครงการอพอลโลที่จะไปสำรวจดวงจันทร์เนี่ยครับ เทคโนโลยีและการค้นพบต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโครงการอพอลโลเนี่ยเรามีพื้นฐานการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากโครงการ Gemini ที่เราส่งยานอวกาศไปสำรวจดาวพุธก่อนหน้านี้ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่มีโครงการ Gemini ครับ เราก็จะไม่มีเทคโนโลยีหรือไม่มีความรู้หรือว่าการค้นพบที่จำเป็นในการผลิตเทคโนโลยีที่สำคัญที่สามารถพามนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์เพื่อบรรลุเป้าหมายของโครงการอพอลโลได้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือ strategy หรือว่าหลักคิดในแบบของสหรัฐอเมริกา ในแบบของ NASA ในแบบของ Mr. James Edwin Webb Administrator ของ NASA ในขณะนั้นครับ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกถึงหลักคิดของ Mr. James Webb และ NASA กันต่อเลยครับ กับในเอกสารที่ Mr. James Webb ส่งถึงประธานาธิบดี JFK ครับ Space Science วิทยาศาสตร์อวกาศ ในด้านวิทยาศาสตร์อวกาศครับมิสเตอร์เจมส์เว็บเนี่ยเขาได้ชี้ให้ฝ่ายบริหารเห็นถึงศาสตร์แขนงต่างๆ ที่แฝงอยู่ในคำว่าวิทยาศาสตร์อวกาศ ที่แฝงอยู่ในภารกิจอวกาศต่างๆของ NASA ที่เขาส่งขึ้นไปหลากหลายภารกิจอีกทีหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรณีฟิสิกส์บนพื้นโลก ฟิสิกส์สุริยะ หรือว่า Solar Science นะครับ วิทยาศาสตร์ดวงจันทร์และดาวเคราะห์ วิทยาศาสตร์ระหว่างดาวเคราะห์ ดาราศาสตร์ และชีววิทยาอวกาศครับ และมิสเตอร์เจมส์เว็บครับก็ยังได้ชี้ให้ฝ่ายบริหารเห็นอีกว่า วิทยาศาสตร์อวกาศแขนงไหนที่สหรัฐอเมริกากำลังเป็นผู้นำอยู่ และแขนงไหนที่สหรัฐอเมริกาได้สูญเสียความเป็นผู้นำให้กับโซเวียตยูเนียนไปแล้วในขณะของ Space Race ในยุคสงครามเย็นระหว่างนั้นครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังเป็นผู้นำในด้านธรณีฟิสิกส์ในด้านฟิสิกส์สุริยะ และในด้านวิทยาศาสตร์ระหว่างดาวเคราะห์หรือว่า Interplanetary Science นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสหภาพโซเวียตครับก็กำลังเป็นผู้นำในด้านชีววิทยาอวกาศ วิทยาศาสตร์ดวงจันทร์ และวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์ครับ จะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาและโซเวียตเนี่ยมีความสูสีกันพอสมควรเลยนะครับ ในด้านการแข่งขันในเรื่องของ Space Race ในกิจกรรมอวกาศต่างๆเนี่ยผลัดกันเป็นผู้นำและผู้ตามใน 3 ด้านหลักๆ คนละ 3 ด้านของ Space Science หรือว่าวิทยาศาสตร์อวกาศ สิ่งสำคัญที่เอกสารฉบับนี้เน้นย้ำครับไปถึงฝ่ายบริหารเนี่ยคือการให้ความสำคัญของการศึกษา Space Science หรือว่าวิทยาศาสตร์อวกาศเนี่ยเท่าๆกันในทุกๆแขนง ไม่เพียงแต่ในแขนงที่อเมริกาเป็นผู้นำอยู่แล้ว หรือไม่เพียงแต่ในแขนงที่อเมริกาเป็นผู้ตามสหภาพโซเวียตครับ เพราะอะไรครับมิสเตอร์เจมส์เว็บครับเขาได้ให้หลักคิดไว้อย่างนี้ครับว่าการที่เราจะทำภารกิจอพอลโลส่งมนุษย์ไปสำรวจดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นภารกิจที่มีความท้าทายมากในเชิงเทคนิคและในเชิงวิทยาศาสตร์ การจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งมากเพียงพอที่จะส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ได้เนี่ยมันต้องการความรู้ความเข้าใจในด้านวิทยาศาสตร์อวกาศที่หลากหลายครบทุกแขนงของวิทยาศาสตร์อวกาศครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าสหรัฐอเมริกากำลังนำหรือตามสหภาพโซเวียตอยู่ในวิทยาศาสตร์อวกาศแขนงไหนเนี่ย ความสำคัญเหล่านี้เป็นเรื่องรองเลยครับ ความสำคัญเรื่องหลักในบริบทของวิทยาศาสตร์อวกาศเนี่ยคือการที่นาซาครับมีความรู้ความเข้าใจในวิทยาศาสตร์อวกาศอย่างเท่าเทียมกันทุกแขนง และลึกมากพอทุกแขนงที่จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศที่สำคัญ และที่จำเป็นในการสามารถส่งมนุษย์อวกาศไปเหยียบดวงจันทร์และกลับมาพื้นโลกได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับ ถ้าจะยกตัวอย่างครับอยากให้ทุกท่านลองดูในเรื่องของ radiation belt ครับหรือว่าวงแหวนการแผ่รังสี ซึ่งในอาณาเขตนี้เนี่ยเมื่อยานอวกาศเขาออกไปสู่อวกาศแล้วเนี่ย นักบินอวกาศซึ่งเป็นมนุษย์จะได้รับการแผ่รังสีในอัตราที่เป็นอันตรายถึงชีวิตมากเป็นพิเศษมากกว่าบริเวณอื่น เพราะฉะนั้นแล้วครับเรายกตัวอย่างว่าการส่งยานอวกาศไปสำรวจ เก็บข้อมูลการแผ่รังสีในบริเวณ radiation belt เนี่ยก็เป็นโครงการศึกษาด้านอวกาศที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อที่ NASA เนี่ยจะได้เอาค่า radiation กลับมา และสามารถพัฒนาต่อเติมเกราะป้องกันการแผ่รังสีที่มีความ sufficient มีความแข็งแกร่งมากเพียงพอที่จะต้านทานรังสีไม่ให้นักบินอวกาศเนี่ยได้รับอันตรายในขณะเดินทางปฏิบัติการออกไปที่จะไปยังดวงจันทร์นั่นเองครับ ก็จะเป็นหลักคิดประมาณนี้ครับในบริบทของวิทยาศาสตร์อวกาศหรือว่า Space Science จาก Mr. James Webb ครับ Advanced Research and Technology การวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูง การพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงของ NASA ครับเขาใช้ strategy อยู่ 2 ตัวด้วยกัน อันแรกคือหลักในการพัฒนาและต่อยอดครับ ในโครงการอวกาศของ NASA นะครับเขาไม่ได้ทำโครงการแล้วก็วิจัยขึ้นมาโดดๆเลยเป็นอันเดียว แต่โครงการอวกาศทุกโครงการของ NASA ครับจะใช้การนำเอาความรู้ การค้นพบและเทคโนโลยีต่างๆ ที่พัฒนาขึ้นมาได้จากโครงการก่อนหน้านี้เนี่ยมาพัฒนาต่อยอดให้ได้บรรลุตามเป้าประสงค์ของโครงการที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน และสิ่งที่ค้นพบและพัฒนาได้จากโครงการในปัจจุบันครับก็จะถูกนำไปพัฒนาและต่อยอด สร้างเสริมขึ้นไปเป็นบันไดเพื่อพัฒนาโครงการในอนาคตที่ล้ำหน้าไปมากกว่านี้นั่นเองครับ อันที่เราจะเห็นได้จากโปรเจกต์ Mercury ครับ ซึ่งเป็นโครงการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปสู่อวกาศเป็นครั้งแรกครับ เทคโนโลยีที่ NASA เนี่ยได้นำมาต่อยอดพัฒนาเพื่อสร้างยานอวกาศเพื่อสร้างจรวดและระบบยังชีพต่างๆเนี่ยก็พัฒนาต่อยอดมาจากเทคโนโลยีที่ NASA และ NACA NACA ซึ่งเขามาก่อน NASA นะครับได้ทำการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาและเก็บสะสมไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบยังชีพ ระบบขับดัน Dynamics การบินต่างๆ การทำเกราะป้องกันความร้อนหรืออื่นๆนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเป็น pattern ในการพัฒนาเทคโนโลยีของ NASA เป็น strategy แรกที่เขาใช้ครับ และอีก strategy หนึ่งที่ NASA ใช้ในการค้นคว้าและพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูง นั่นก็คือ strategy ที่เรียกว่า high degree of selectivity นั่นเองครับ หรือว่าเป็นการที่ NASA เนี่ยจะเลือกเฟ้นหาแต่โครงการที่จะสามารถตอบสนองต่อเป้าประสงค์หลักของประเทศชาติ หรือว่ายุทธศาสตร์หลักของชาติในอนาคตและปัจจุบันได้นั่นเองครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการ optimize การใช้ทรัพยากรบุคคล และการใช้ทรัพยากร raw material ต่างๆเนี่ยให้มีความเหมาะสม และเราก็อาจจะสามารถสังเกตได้ว่าหลักนี้เนี่ยมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วงของยุค Space Race หรือว่าในยุคของสงครามเย็นครับที่ทรัพยากรของชาติเนี่ยจะต้องถูกแบ่งสรรปันส่วนไปในมุมมองในมิติหลากหลายครับไม่ได้ถูกส่งมาเป็นก้อนเป็นกองเดียวให้กับการพัฒนากิจการอวกาศ และการค้นคว้าค้นพบทางเทคโนโลยีนั่นเองครับ Space Application การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีจากอวกาศ จากจดหมายฉบับนี้ครับ มิสเตอร์เจมส์เว็บยังชี้ให้ฝ่ายบริหารเนี่ยได้เห็นอีกว่าจากการทำโครงการอพอลโลส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์ครับ NASA เนี่ยยังสามารถนำเทคโนโลยีนำการค้นพบต่างๆที่ค้นพบได้หรือพัฒนาได้จากโครงการอพอลโลเนี่ยไปทำเป็นสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี spin-off ครับ นั่นคือการนำสิ่งที่ค้นพบและพัฒนาได้เนี่ยไปพัฒนาต่อยอดเป็นเทคโนโลยีอื่นๆครับ อันที่เราจะเห็นได้ในปัจจุบันหรือในอดีตในยุคนั้นเองก็ตามครับ ยกตัวอย่างเช่น ระบบดาวเทียมสื่อสาร ระบบดาวเทียมสำรวจโลก เพราะว่าอย่างในการทำโครงการอพอลโลที่จะยิงจรวดแล้วก็พามนุษย์อวกาศไปที่ดวงจันทร์เนี่ยเราก็ต้องมีการใช้ระบบนำร่อง Deep Space หรือการทำระบบนำร่องในอวกาศที่ลึกเข้าไปในวงโคจรระดับสูงๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ระบบดาวเทียมสื่อสารและดาวเทียมนำร่องใช่ไหมล่ะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับที่เป็นเทคโนโลยีที่สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นดาวเทียมสื่อสารได้ และทุกคนครับปัจจุบันนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีใช้อุปกรณ์ต่างๆ ผ่านดาวเทียมสื่อสารกันมากมายสมาร์ทโฟนในมือผมเนี่ยครับเรารับสัญญาณมากมายที่มาจากอวกาศไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่า GPS หรือว่าสัญญาณอื่นๆเองก็ตามเราจะเห็นได้ว่าการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีจากอวกาศเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดมาต่อในยุคนั้นผ่านดาวเทียมสื่อสารแล้วก็ส่งต่อมาถึงยุคปัจจุบันด้วยนั่นเองครับ University Participation ความร่วมมือในระดับมหาวิทยาลัยและฝ่ายวิชาการ ในบริบทของสังคมอเมริกันครับ มิสเตอร์เจมส์เว็บและ NASA เนี่ยเขามีมุมมองว่ามหาวิทยาลัยและสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นองค์ประกอบเป็นฟันเฟืองที่มีความสำคัญและมีความเกี่ยวข้องโดยตรงต่อกิจการอวกาศระดับชาติครับ เพราะมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นแหล่งสนับสนุนทางวิชาการและแหล่งสนับสนุนทางการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาหรือว่า R&D Research and Development ครับ และอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญครับ มหาวิทยาลัยคือแหล่งในการสร้างกำลังคน สร้างวิศวกร สร้างนักวิทยาศาสตร์ สร้างนักบริหารที่มีวิสัยทัศน์และมีความสำคัญอย่างยิ่งที่ขาดไม่ได้ต่อการพัฒนาโครงการอวกาศที่มีความยิ่งใหญ่มากๆในระดับชาติอย่างโครงการอพอลโลที่เขามีเป้าหมายเนี่ยต้องการเป็นที่หนึ่งของโลกให้ได้ครับ International Activity ความร่วมมือระดับนานาชาติท้ายที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับโครงการอพอลโลหรือว่าโครงการทางอวกาศอื่นๆของสหรัฐเนี่ยก็ยังได้รับการเน้นย้ำอีกว่าโครงการทางอวกาศคือเครื่องมือในการส่งเสริมการสร้างความร่วมมือระดับนานาชาติที่มีความสำคัญ ยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้ครับเช่นโครงการดาวเทียมสื่อสารเนี่ยดาวเทียมสื่อสารครับเมื่อเขายิงขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จำเป็นต้องมีสถานีรับสัญญาณที่ภาคพื้นดินเพื่อรับสัญญาณจากดาวเทียมสื่อสารและนำมากระจายออกไปในทั่วภูมิภาคต่างๆของโลกใช่ไหมล่ะครับและนั่นเองครับสถานีรับสัญญาณดาวเทียมสื่อสารก็จำเป็นต้องกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกเพื่อให้ทั่วทุกพื้นที่ของโลกเนี่ยสามารถรับสัญญาณที่ broadcast ออกมาจากดาวเทียมสื่อสารได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ television ในเรื่องของสัญญาณการสื่อสารคมนาคมโทรคมนาคมต่างๆที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วครับจึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องพยายาม foster พยายามสร้างความร่วมมือระดับนานาชาติ โดยการให้มุมมองที่ว่าเป็นผลประโยชน์ร่วมกันผลประโยชน์ของนานาชาติเนี่ยแต่ละประเทศที่จะได้รับจากการที่ทุกๆประเทศเนี่ยสามารถ access สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีดาวเทียมสื่อสารที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยผลิตขึ้นได้นั่นเองครับ จึงนำมาซึ่งความร่วมมือในระดับชาติในโปรเจกต์ลักษณะนี้เนี่ยผ่านโครงการอวกาศแบบนี้เนี่ยในอีกหลาย ๆ โครงการอีกหลาย ๆ รูปแบบนั่นเองครับ ด้วยความชัดเจนของ statement ที่มิสเตอร์เจมส์เว็บและ NASA ได้ส่งไปให้ประธานาธิบดี JFK อ่านก่อนหน้านี้เนี่ยมิสเตอร์เจมส์เว็บจึงได้เสนอขอให้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุมัติการเร่งรัดโครงการอพอลโลรวมถึงเพิ่มงบประมาณให้กับ NASA และโครงการอพอลโลเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ และที่สำคัญครับยังหมายรวมไปถึงการเลื่อนขั้นระดับความสำคัญในยุทธศาสตร์ของชาติเนี่ยให้โครงการอพอลโลครับเลื่อนขึ้นมาสู่ DX Priority หรือระดับยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญมากที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาณเวลานั้นครับเป็นความสำคัญที่มีความเทียบเท่าเทียบเคียงได้กับโครงการป้องกันประเทศต่างๆ อย่างเช่นขีปนาวุธข้ามทวีป ขีปนาวุธนิวเคลียร์หรือว่าอาวุธเหนือเสียงต่างๆเลยครับจากการอนุมัติในครั้งนี้ครับทำให้ NASA เนี่ยได้รับงบประมาณรวมเพิ่มขึ้นในปี Fiscal Year ที่ 1963 เนี่ยของ NASA เพิ่มขึ้นมากว่า 2 เท่า และงบประมาณของโครงการอพอลโลครับเพิ่มขึ้นมากว่า 10 เท่าเลย ไปอยู่ที่ 1.7 พันล้านเหรียญสหรัฐใน Fiscal Year ที่ 1963 ครับและงบประมาณของโครงการอพอลโลครับก็ไปพีคสุดในปี 1966 ครับที่งบประมาณกว่า 3,000 ล้านเหรียญสหรัฐครับและทำให้โครงการอพอลโลครับประสบความสำเร็จในการนำมนุษย์เนี่ยไปลงจอดและทำการค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์บนดวงจันทร์และนำพานักบินอวกาศเหล่านั้นกลับมาสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยในปี 1969 ครับกับภารกิจอพอลโล 11 ซึ่งเนี่ยได้สร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกครับและได้นำพาสหรัฐอเมริกาเข้าสู่ชัยชนะเข้าสู่ความสำเร็จของ Space Race ในช่วงสงครามเย็นด้วยวิธีสันติ แต่สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดครับคือประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อรับชมความสำเร็จของโครงการที่ริเริ่มมาจากถ้อยแถลงนโยบายของเขาย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 1961 เนื่องจากประธานาธิบดีครับถูกลอบสังหารเสียชีวิตลงก่อนหน้านี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชม Legacy ของ JFK และผลพวงของโครงการอพอลโลเนี่ยรวมทั้งนโยบายของเจมส์เว็บเนี่ยครับก็ได้ส่งผลดีต่อมาทางเศรษฐกิจและสังคมในยุคต่อมาอย่างมากมายมหาศาลครับไม่ว่าจะเป็นการขยายตัวของเศรษฐกิจอวกาศ การจัดสรรปันส่วนงบประมาณที่ลงมาพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีอวกาศ และวิทยาศาสตร์มากขึ้นครับรวมถึงเป็นต้นกำเนิดเป็นจุดกำเนิดของการศึกษาแบบ STEM ที่เราก็ยังใช้อยู่ในถึงทุกวันนี้ด้วยครับจะเห็นได้ว่าผลพวงผลพลอยได้ทางเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของโครงการอพอลโลเนี่ยมีมากมายและกว้างขวางจริงๆครับ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่สามารถตอบได้อย่างหนักแน่นเลยครับว่าทำไมกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ล้ำสมัยและทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ยถึงได้ใช้ชื่อว่าเจมส์เว็บตามชื่อของผู้อำนวยการนาซาผู้ที่ได้ใช้พลังเชิงวิสัยทัศน์และเชิงนโยบายผลักดันให้เกิดโครงการอวกาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ โครงการอพอลโลครับ เหมือนอย่างที่มิสเตอร์ชอนโอคาเฟ่ผู้อำนวยการนาซาในช่วงระหว่างปี 2001 ถึง 2004 เนี่ยได้กล่าวเอาไว้อย่างสวยงามครับ โดยอาจจะกล่าวโดยสรุปได้ว่า มันเหมาะสมแล้วล่ะครับ ที่กล้องโทรทัศน์อวกาศที่ล้ำสมัยที่สุดของมนุษยชาติ จะได้รับเกียรติให้ใช้ชื่อของมิสเตอร์เจมส์เว็บเพราะด้วยความอุตสาหะของมิสเตอร์เจมส์เว็บครับ เขาได้นำพาให้มนุษย์ชาวอเมริกันเนี่ยได้ออกไปสำรวจอวกาศเป็นครั้งแรก และเขายังเป็นผู้วางรากฐานให้กับช่วงที่สำคัญที่สุด ช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด และช่วงที่ถือว่าเป็นยุคทองของนาซาและการสำรวจอวกาศโดยประชาชนชาวอเมริกันครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวเชิงนโยบายและเชิงวิสัยทัศน์ที่ขับเคลื่อนเบื้องหลังของโครงการอวกาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ โครงการอพอลโลครับ และบุคคลสำคัญที่อยู่เบื้องหลังมิสเตอร์เจมส์เอ็ดวินเว็บครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ EP แรกของ Once Upon a Time ชอบหรือไม่ชอบคิดเห็นยังไง ส่งกันมาได้เต็มที่เลยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และถ้าใครเนี่ยอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีและประวัติศาสตร์เบื้องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถส่งเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้อีกเช่นกันครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe Channel The Publisher ช่อง YouTube เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ที่เราจะนำมานำเสนอให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ จะได้สามารถดูเป็นคนแรกได้เลยทีเดียวครับ แล้วก็สามารถติดตาม Instagram ของผมได้นะครับ ทางช่อง IG นิปุน KR NIPUNKR ครับ ฝากติดตาม YouTube และ IG ด้วยนะครับ และกลับมาพบกันใน EP ถัดไปครับของ Once Upon a Time ที่ผมต้นกล้านิปุณจะนำเอาเรื่องราวของประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีดีๆ มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกแน่นอนครับ พบกันครับ